ปู่แอดจอนอตอมาแล้ว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ปู่แอดจอนอตอขอเสนอ รู้รอบโลกกับปู่แอดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เกาหลีเหนือยังไม่หยุดยั่วยุ รอบนี้รัวปืนใหญ่กว่า สองร้อยห้าสิบ นัด เฉียดพื้นที่ทะเลเกาหลีใต้ เรื่องราวของเกาหลีเหนือ ที่ยังคงยั่วยุเกาหลีใต้ ไม่หยุด รอบที่แล้วยิงขีปนาวุธข้ามญี่ปุ่น รอบนี้รัวปืนใหญ่กว่า สองร้อยห้าสิบ นัด เรื่องราวของสถานการณ์สู้รบ ในสมรภูมิรัสเซียรุกรานยูเครนมีอะไรเกิดขึ้นสมรภูมิประจำวัน ยุทธการในสนามรบเป็นอย่างไร การสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซีย และ ฤดูหนาวที่จะมาถึงที่ชาวยูเครนต้องพิสูจน์หัวใจกับอากาศหนาว เรื่องราวของข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจสรุปข่าวรอบโลกที่หลากหลาย เด็กอินโดนีเซียเสียชีวิตจากภาวะไตวายกว่า เก้าสิบเก้า ศพโดยไม่ทราบสาเหตุ ข่าวเก็บตกจากข่าวต่างประเทศ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลียังคงมีอย่างต่อเนื่อง รายงานข่าวจากสำนักข่าว เอ เอฟ พี และรอยเตอร์ สำนักข่าวอาเซียนนำเสนอ เกาหลีเหนือรวบยิงปืนใหญ่กว่า สองร้อยห้าสิบ นัด เฉียดน่านน้ำเกาหลีใต้ตอบโต้ที่กรุงโซลซ้อมรบ เกาหลีเหนือระดมยิงปืนใหญ่กว่า สองร้อยห้าสิบ นัด ตกนอกชายฝั่งตะวันออกและตะวันตก เฉียดน่านน้ำของเกาหลีใต้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา อ้างว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนและตอบโต้ปฏิบัติการซ้อมรบประจำปีของเกาหลีใต้ เปียงยางมีการซ้อมรบ และทดสอบขีปนาวุธแบบถี่ยิบในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลางความคาดหมายของสหรัฐและเกาหลีใต้ที่เชื่อว่า คิมจองอึนมีแผนจะทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ครั้งที่เจ็ดในเร็วๆนี้ คณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ เจ ซี เอส แถลงว่า กองทัพเกาหลีเหนือรัวยิงกระสุนปืนใหญ่ราว สองร้อยห้าสิบ นัด ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงว่าโดยเขตกันชนวงเล็บ Buffer Zone ที่จัดทำเมื่อเมื่อปี สองพันสิบแปด เพื่อบรรเทาความขัดแย้ง เราขอเรียกร้องให้ฝ่ายเกาหลีเหนือยุติการกระทำนี้ทันที การกระทำยั่วยุอย่างต่อเนื่องของพวกเขากำลังบั่นทอนสันติภาพและเสถียรภาพของคาบสมุทรเกาหลีและประชาคมโลก ทางด้านกรุงเปียงยางแถลงว่า สาเหตุที่ยิงปืนใหญ่เพื่อตอบโต้ที่ศัตรูซ้อมลุกลานเกาหลีเหนือตลอดแนวพรมแดน สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนืออ้างถ้อยแถลงของโฆษกกองทัพ ระบุว่ากองทัพเกาหลีใต้ได้ยิงกระสุนหลายสิบนัดจากแท่นยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง ในเขตพื้นที่แนวหน้าระหว่างเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่ สิบแปด ด้วยเหตุนี้กองกำลัง เค พี เอ ของเกาหลีเหนือ บริเวณพรมแดนตะวันออกและตะวันตกยิงยิงกระสุนเตือนไปยังชายฝั่ง ทั้งสองด้านในคืนวันที่ สิบแปด ซึ่งเป็นปฏิบัติการตอบโต้ทางการทหารอันทรงพลัง ศัตรูควรอยู่ยั่วยุและกระพือความตึงเครียดทางการทหาร ในเขตพื้นที่แนวหน้าทันที สำหรับปฏิบัติการซ้อมรบประจำปีภายใต้รหัส โฮกุกของเกาหลีใต้จะสิ้นสุดลงวันเสาร์นี้ โดยส่วนหนึ่งเป็นการซ้อมรบที่รัฐบาลเกาหลีใต้กระทำอย่างต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ ซึ่งรวมถึงการฝึกซ้อมร่วมกับกองกำลังของสหรัฐและญี่ปุ่น ถือว่ายังมีความตึงเครียดอย่างมากในคาบสมุทรเกาหลี สำหรับการสู้รบในสถานการณ์ประจำวันนั้น พงศกรรอดชมพูได้โพสต์ว่าการรบในยูเครน รัสเซียเปลี่ยนยุทธวิธีจากการใช้ขีปนาวุธมาเป็นใช้โดรนของอิหร่านโจมตีเมืองโดยเฉพาะเมืองหลวงกรุงเคียฟ และตั้งใจทำลายระบบไฟฟ้าเพื่อให้พลเรือนชาวยูเครนไม่มีไฟฟ้าใช้เพียงพอในหน้าหนาวนี้เพื่อให้ยอมแพ้ โดรนอิหร่านเป็นระบบตั้งเป้าหมายแล้วปล่อยบินไม่ได้ใช้คนบังคับ เดิมมีสามร้อยลำนี่สั่งเพิ่มอีกเกือบ สามพัน ลำ น่าจะเป็นไม้เด็ดของรัสเซียแล้ว นอกจากนี้ อิหร่านส่งขีปนาวุธข้ามทวีปให้อีกด้วยแบบนี้อิสราเอลก็คงมาช่วยยูเครนทดสอบอาวุธค่อนข้างแน่แล้ว ส่วนขีปนาวุธที่เป็นอาวุธสุดท้ายของจักรวรรดิได้เคลื่อนย้ายจากทะเลบอลติกมาใกล้ชายแดนยูเครนเพื่อให้ยูเครนมีเวลาป้องกันตัวได้น้อยลง รวมถึงขีปนาวุธความเร็วมากกว่าเสียงเอามาประจำการในเบลารุส ความเคลื่อนไหวสำคัญในเคอร์ซอนไม่มีข่าวจากฝ่ายยูเครนเลยแต่ผู้ว่าการแคว้นที่เป็น ข้ารับใช้จักรวรรดิรัสเซียสั่งอพยพพลเรือนออกจากเมืองหลวงมา สองสาม วันแล้ว ในขณะเดียวกันมีรายงานว่าสื่อในจักรวรรดิรัสเซียเองก็บอกว่าทหารรัสเซียถูกยิงถล่ม และมีจำนวนน้อยกว่าทหารยูเครน ด้านลูฮัน ยูเครนสามารถเสริมความมั่นคงในพื้นที่คาร์คีฟจนเป็นสีเขียวแล้วแต่ยังไม่ลุกใหญ่ คาดว่าอีกไม่นานคงยึดเมืองสวาโทฟได้ พื้นที่อื่นๆยังไม่มีความเคลื่อนไหวมากนัก ที่ลูฮันยังไม่มีการลุกต่อทางรัสเซียยังต่อต้านและลุกกลับได้บางพื้นที่แต่ภาพรวมยูเครนมีความมั่นคงเป็นสีเขียวได้ภาพมากขึ้นตามภาพนะครับ และดูจากเส้นปะตอนนี้อยู่ในแคว้นลูฮัน ส่วนคาคีฟเป็นสีเขียวแล้วเป็นส่วนใหญ่ ด้านล่างที่ลูกศรสีแดงทหารรัสเซียพยายามต้านที่เครมินายังสู้รบกันเพราะถ้ายูเครนยึดได้เมืองหลวงลูฮันก็จะอยู่ในอันตราย ส่วนตอนกลางที่สวาโทฟเข้าใกล้เมืองเข้ามาทุกที ที่เคอร์ซอนซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวแปลว่าเป็นของยูเครนแบบมั่นคงแล้ว พื้นที่ที่รัสเซียเคยยึดได้หดตัวลงมาเหลือครึ่งหนึ่งแต่ยังไม่มีข่าวจากทางยูเครนเลย ผู้ว่าการแคว้นเคอร์ซอนซึ่งเป็นสุนัขรับใช้ของจักรวรรดิรัสเซียสั่งอพยพพลเรือนออกนอกแคว้นแล้ว สื่อในรัสเซียก็บอกว่าในเคอร์ซอนยูเครนได้เปรียบมีหลายแหล่งข่าวที่ยืนยันตรงกัน เคอร์ซอนน่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปทำให้จักรวรรดิรัสเซียต้องสั่งอพยพประชาชน เส้นทางหนีหลักน่าจะเป็นที่เขื่อน ข่าวยังบอกว่ามีพลเรือนจำนวนหนึ่งไม่ยอมหนีออกจากบ้านและทหารรัสเซียก็หนีเช่นเดียวกัน จักรวรรดิรัสเซียขนขีปนาวุธมาตั้งใกล้ชายแดนยูเครนน่าจะเป็นเป้าหมายในการโจมตีที่ดีต่อไป เมืองท่าต่างๆโดนโจมตีจากโดรนซึ่งมายิงมาจากไครเมีย ซึ่งก็ไม่มีความหมายทางการทหาร ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงมาประจำการในเบลารุสเพื่อให้สามารถใช้เวลาในการโจมตีได้เร็วขึ้น ทางด้านตะวันตกส่งความช่วยเหลือป้องกันโดรนอิหร่านมาให้มากขึ้น ในระยะต่อไปวงเล็บต่อไปคงเห็นโดรนดวลกันบนอากาศมากขึ้น มีภาพของโดรนติดอาวุธที่ชาวบ้านประดิษฐ์เองทดลองบิน ภาพการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบ ราย เป้าหมายก็คงทำให้พลเรือนยูเครนไม่มีไฟฟ้าใช้ หน้าหนาวจะได้ยอมแพ้ มีการยิงเครื่องบินซู ยี่สิบห้า หนึ่งลำ โดรนอิหร่าน หก ลำ ขีปนาวุธ ห้า ลูกในวันเดียวกัน สภายูเครนรับรองการเป็นเอกราชการลงประชามติแยกตัวของจักรวรรดิรัสเซียของแคว้นเชเชน และจะเป็นแนวโน้มใหม่ของการประกาศอิสรภาพและล่าอาณานิคมหรือไม่หลังจากที่โลกได้ยุติเรื่องนี้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง จักรวรรดิรัสเซียเป็นภัยคุกคามต่อสันติสุขของชาวโลกอย่างแท้จริง นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ยูเครนจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องระบบไฟฟ้าจากญี่ปุ่น โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือการรับรองเอกราชเหนือดินแดนเกาะคูริลที่จักรวรรดิรัสเซีย ยึดอยู่ในตอนนี้ บอกไว้ไว้ตั้งแต่ต้นสงครามแล้วว่าให้ระวังญี่ปุ่นจะตลบหลังและจีนก็น่าจะตามมา นี่คือสิ่งที่เป็นความเคลื่อนไหวในการรบประจำวันนี้ ต่อไปเราจะไปดูเรื่องของความสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซีย สำหรับการสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซียนั้น พงศกรรอดชมพูได้โพสต์ว่าการสูญเสียของรัสเซียประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ยังปะทะในพื้นที่ดุเดือด ทหารเสียชีวิต สี่ร้อยสามสิบ นาย รถถัง หก คัน ยานเกราะ สิบหก คัน รถขนส่ง สิบสี่ คัน ปืนใหญ่ สิบห้า กระบอก นับว่าดีมาก ระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่ง ระบบ เครื่องบิน หนึ่ง ลำ น่าจะเป็นซู ยี่สิบห้า โดรน สิบ ลำ สกัดขีปนาวุธได้ ห้า ลูก ติดตามต่อไปการปิดข่าวของยูเครนทำให้ไม่ทราบความเคลื่อนไหวทางการทหารในพื้นที่มากนัก ทหารรัสเซียไม่อัพภาพเหมือนตอนต้นสงครามแล้วเช่นกันครับ ในขณะที่พูดถึงฤดูหนาวที่กำลังจะมา พงศกรรอดชมพูได้บอกว่าชาวเคียฟของยูเครน จะอดทนต่อการทำลายล้างได้เท่าชาวลอนดอนหรือไม่หนาวนี้คงได้เห็นกัน ชาวเมืองเคียฟถูกทำให้ไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งหมดหรือบางส่วนในหน้าหนาวนี้ โดยหวังให้ยอมแพ้และบีบให้ยูเครนยอมเจรจากับจักรวรรดิรัสเซีย โดยอาศัยโดรนของอิหร่านและขีปนาวุธเท่าที่เหลืออยู่ หนาวนี้ทหารรัสเซียก็ติดอยู่ในพื้นที่ไม่มีที่อาศัยอบอุ่นเช่นด้วยเช่นเดียวกัน หากถูกตัดไฟฟ้าก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกัน รวมทั้งการขาดอาหารและน้ำ ชาวลอนดอนเสียชีวิตไปทั้งสิ้น สามหมื่น รายตลอดสงครามโลกครั้งที่สอง เหตุผลที่นาซีถล่มลอนดอนก็เพราะแพ้สงครามกับสหราชอาณาจักรใน Battle of Britain เมื่อแพ้การรบทางเลือกของนาซีคือยิงจรวดและทิ้งระเบิดใส่พลเรือนให้มากที่สุด เรื่องนี้ควรจะหมดไปตั้งแต่ศตวรรษก่อน แต่ปูตินกลับนำมาใช้อีก รวมถึงการฟื้นลัทธิ อ่านล่าอาณานิคมด้วยการผนวกดินแดนประเทศที่อ่อนแอกว่าเรื่อยไป จักรวรรดิรัสเซียไม่ได้มีเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากเหมือนสมัยสงครามโลก และหากบินมาก็คงถูกสอยง่ายๆ คงมีแต่ขีปนาวุธขนาดใหญ่ที่มีสถิติว่ายิงได้ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้น โชคร้ายที่จักรวรรดิรัสเซียได้โดรนจะพิฆาตจำนวนมากจากอิหร่านที่เป็นรัฐศาสนา ปกครองแบบเผด็จการในเครือเดียวกัน อย่างไรก็ตาม การถูกทำลายล้างจากขีปนาวุธและโดรนน่าจะได้รับการแก้ไขจากทางตะวันตก และอิสราเอลที่เป็นคู่แค้นกับอิหร่านในเวลาไม่อีกไม่นาน และหากการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธทำไม่ได้ ขีจักรวรรดิรัสเซียก็น่าจะหมดไพ่ตายไปอีกใบ แม้เวลานี้ยูเครนสามารถยิงโดรนและขีปนาวุธตกก่อนที่หมายที่หมายอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม แต่ก็รออาวุธที่เหนือกว่านี้มาเพิ่มเติมอีก ภาคพื้นดินยูเครนพยายามทำลายชีวิตทหารรัสเซียและอาวุธต่างๆให้มากที่สุด ยึดเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์เพื่อให้รัสเซียถูกล้อมหรือถูกทำลาย ถูกขับไล่ออกจากพรมแดนและคงยึดไครเมียได้ในที่สุด ว่ากันตามแผนที่การรบเหลืออีกประมาณ ห้า สี่ ห้า เมืองเท่านั้น นี่คือเรื่องราวที่ กำลังพูดถึง สิ่งที่รัสเซียกำลังจะใช้คือใช้อากาศหนาวเป็นอีกหนึ่งยุทธการในการรบ สำหรับข่าวรับอรุณเช้าวันนี้ ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจประจำวันเริ่มจากสรุปข่าวรอบโลก จาก Workpoint Today สหรัฐเชื่อจีนหวังควบรวมไต้หวันเร็วกว่าเดิม แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐชี้ท่าทีของจีนที่ต้องการควบรวมไต้หวันให้เร็วกว่าเดิม ซึ่งอาจรวมหมายถึงการใช้กำลังทหาร พร้อมย้ำว่าสหรัฐเน้นสันติภาพและความมั่นคง ในช่องแคบไต้หวัน ท่ามกลางแนวทางที่เปลี่ยนไปของจีน ขณะเดียวกันยอมรับด้วยว่าจีนกำลังสร้างความท้าทายอย่างยิ่ง ต่อผลประโยชน์แห่งชาติสหรัฐ นายพลรัสเซียอ้างยูเครนนาโต้ผลักดันยูเครนไปสู่ความตาย นายพลเชอร์เก้ซูโรวินคิน ซึ่งเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้ควบคุมการรบในยูเครนเปิดใจกับสื่อรัสเซียครั้งแรก เรียกร้องไปยังชาวยูเครน โดยร้องขอให้ชาวยูเครนเป็นอิสระต่อชาติตะวันตกและนาโต้ รวมถึงเป็นมิตรต่อรัสเซีย ก่อนจะระบุว่าฝ่ายตรงข้ามของรัสเซีย กำลังเป็นระบอบอาชญากรรมที่ผลักไสชาวยูเครนไปสู่ความตาย เครื่องบินรัสเซียชนอพาร์ตเมนต์ของชาวรัสเซีย เหตุการณ์เครื่องบินซูสามสิบสี่ของกองทัพรัสเซียพุ่งชนอพาร์ตเมนต์ชั้นแห่งหนึ่งในเมืองเยลตอนใต้ของรัสเซียใกล้ชายแดนยูเครน พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม ศพ ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย สาม คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน ส่วนนักบินดีดตัวเองออกจากเครื่องได้ทันเวลา เงินเยนญี่ปุ่นอ่อนค่าที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปี เงินเยนต่อดอลลาร์อ่อนลงอย่างรวดเร็ว โดยลดลงไปอยู่ระดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปี ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด และยังคงอยู่ในระดับเดียวกันต่อเนื่องมาถึงเมื่อวานนี้ สิบแปด โดยนักลงทุนแห่ขายเงินเยนและซื้อเงินดอลลาร์ เนื่องจากว่าเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจมีนโยบายขึ้นค่าดอกเบี้ยเพื่อชะลอเงินเฟ้ออีก งานวิจัยสหรัฐเผยใช้สารเคมียืดผมเสี่ยงเป็นมะเร็งมดลูก จากผลการศึกษาของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ เอ็น ไอ เอช ผู้หญิงที่ใช้สารผสมสารเคมีผลิตภัณฑ์ดังกล่าว มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมดลูกสูงกว่า เมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าว จำนวนของผู้ที่ทดสอบจำนวน สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน อายุระหว่าง สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี และมีส่วนร่วมในการทดสอบติดตามเกือบ สิบ ปี ในการวิเคราะห์หาผู้ป่วยมะเร็งมดลูก สามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย และทั้งหมดนี้คือข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจประจำวัน เด็กอินโดนีเซียเกือบร้อยรายเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลันไม่รู้สาเหตุ รายงานข่าวจากจาการ์ตาสำนักข่าวอาเซียนนำเสนอ กระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียเผย พบเด็ก เก้าสิบเก้า คนเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลันนับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา คณะผู้เชี่ยวชาญของอินโดนีเซียกำลังเร่งสืบสวนหาสาเหตุที่มีเด็กเสียชีวิตจำนวนมากขนาดนี้ นับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขของอินโดนีเซีย พบเด็กมีภาวะไตวายเฉียบพลันมากถึง สองร้อยหก คน ส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มี เก้าสิบเก้า คนที่เสียชีวิต ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กำลังเร่งสืบสวนสาเหตุดังกล่าว การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวมีขึ้นขณะที่กระทรวงสาธารณสุขของแกมเบียระบุว่า มีเด็กเกือบ เจ็ดสิบ คนเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลัน หลังรับประทานยาแก้ไอและยาลดไข้สี่ขนาน ที่ผลิตโดย เมเดน ฟาร์มาซูติคอล บริษัทเวชภัณฑ์ของอินโดนีเซียที่วางจำหน่ายในแกมเบีย ยาเหล่านี้มีส่วนผสมของสารไดเอทิลีนไกลคอลและเอทิลีนไกลคอลในปริมาณที่สูงเกินขนาด โดยสารเหล่านี้เป็นพิษและทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ สำนักงานอาหารและยาของอินโดนีเซียระบุว่ายาแก้ไอและลดไข้สี่ขนานที่ผลิตโดย เมเดนฟาร์มาซูติคอลไม่มีจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางการอินโดนีเซียสั่งห้ามใช้สารดังกล่าวผสมในยาน้ำสำหรับเด็กแล้ว รอยเตอร์อ้างจดหมายของกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียลงวันที่ สิบแปด ตุลาคมระบุว่า กระทรวงสาธารณสุขของอินโดนีเซียขอให้โรงพยาบาลอินโดนีเซียเก็บยาทั้งหมดที่ผู้ปกครองให้เด็กเสียชีวิต รับประทานเพื่อนำมาทดสอบด้านพิษวิทยา ทั้งยังระบุว่าร้านขายยาในอินโดนีเซียควรหยุดขายยาน้ำสำหรับเด็กเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติมจากทางรัฐบาล ข่าวเก็บตกกรณีรัสเซียยูเครน เริ่มจากสหภาพยุโรป โดย ประธานกรรมาธิการยุโรป อุสลาวอนเดอร์เลเยน ได้โพสต์เองว่าการที่รัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเมือง โดยเฉพาะไฟฟ้า เป็นการทำอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ การที่ทำให้ประชาชนเด็กผู้หญิงไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟไม่มีความร้อนสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึงนั่นคือการก่อการร้ายอย่างแท้จริง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกว่าการที่รัสเซียซื้อโดรนจากอิหร่าน เป็นการพิสูจน์ถึงความล้มเหลวหรือล้มละลายของกองทัพรัสเซียและนักการเมืองรัสเซีย เราจะต้องจดจำความจริงเหล่านี้ไว้ว่า รัสเซียได้ขอร้องให้อิหร่านมาเป็นที่ปรึกษาสำหรับกรณีนี้ เป็นการยอมรับตัวเองว่ากองทัพของตนวงเล็บรัสเซีย และการเมืองของตนนั้นล้มเหลวหรือล้มละลายนั่นเอง ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าว แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ของสหรัฐยืนยันกับนิวยอร์กไทม์ว่าได้มีสมาชิกของอิหร่านอิสลามิก วงเล็บ Revolutionary Guard หน่วยทหารอารักขาพิทักษ์ของอิหร่าน เข้ามาอยู่ในไครเมียเพื่อ train ในการใช้โดรนที่สั่งซื้อมาเร็วๆนี้ ทางด้านเลขาธิการนาโต้สโตลเทนเบิร์กได้บอกว่านาโต้จะจัดส่งระบบป้องกันโดรนไปถึงยูเครนในเร็วๆนี้ เรื่องดังกล่าวนี้ เลขาธิการนาโต้เจนส์สโตลเทนเบิร์กได้กล่าวเมื่อวันที่ สิบแปด ในขณะที่หัวหน้างานข่าวกรองของยูเครนบอกว่ายูเครนจะชนะสงครามในซัมเมอร์หน้า คูเรโร บูดานอฟ ได้พูดถึงคำทำนายที่น่าจะเป็นความจริงที่ใกล้เคียงที่สุดว่าเราจะสามารถชนะได้วงเล็บชนะสงครามในซัมเมอร์หน้า ล่าสุดปูตินประกาศใช้กฎหมายอัยการศึกในพื้นที่สี่ภูมิภาคของยูเครนที่ประกาศควบรวมอย่างผิดกฎหมาย ด้านประธานาธิบดีเออร์โดกันได้กล่าวว่าเขาเห็นด้วยกับปูติน ในการ create หรือริเริ่มจัดทำ เรื่องของแก๊สฮับในตุรกี และจากที่นั่นจะสามารถขายแก๊สให้กับยุโรปได้ หลังจากที่ยุโรปไม่สนใจที่จะซื้อแก๊สผ่านรัสเซีย ตอนนี้รัสเซียกลายเป็นว่า มีปัญหาเรื่องของรายได้เข้าประเทศอย่างจริงจังแล้ว และหากเป็นเช่นนี้หาก ไม่มีใครสนใจเรื่องของแก๊สรัสเซีย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เศรษฐกิจที่พังทลายของรัสเซีย และทั้งหมดนี้คือข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจประจำวัน และคลิปนี้ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายคลิปนี้ไม่มีปู่แอดขอบ่นนะครับ ใครอยากรับชม ให้ชมคลิปก่อนหน้านี้ และ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อพี่
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่ ไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
เราคือเพื่อนกัน
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน
้
ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะ ข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยาก
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ